เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะกลับมาอยู่กันกับนิยาย ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่พวกเรานั้นได้จบกันไปกับเรื่องราวเหตุการณ์ความรักของพวกนาเดน รวมถึงการวิจัยของจีเนียและเมลูล่าแล้ว เรื่องราวในวันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟัง จะเป็นเหตุการณ์วันธรรมดาของโคไมและวันที่วุ่นวายของนายอิชิซึกะนะครับ โดยเรื่องราวของโคไมกับพอนโชนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วทำไมตัวพอนโชถึงได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้น ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ อ่าจริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ
โดยก่อนจะเริ่มเรื่องราวของนายพอนโชนั้น ผมก็ต้องขอเล่าถึงตัวละครหลักอีกคนนึง เด็กสาวเผ่าล่าสัตว์ ผู้ที่เป็นน้องสาวของผู้นำชนเผ่าที่อพยพหนีจากการรุกรานของจอมมารทางภาคเหนือลงมา โคไมายนั่นเอง ตัวของโคไมายนั้นเป็นเด็กสาวเผ่าล่าสัตว์ ซึ่งตอนนี้รับผิดชอบหน้าที่ในการประสานงานให้ผู้อพยพนั้นลงหลักปักฐานในเมืองหลวงแห่งใหม่ เวเนทิโนวาแห่งนี้ ซึ่งหากมีปัญหาอะไรโคไมายผู้นี้ก็จะเป็นผู้ประสานงานให้ และในวันนี้นั้นโคไมายก็ได้มาเข้าพบผู้ว่าราชการของเมืองหลวงแห่งใหม่เวเนทิโนวาหรือก็คือพอนโชนั่นเอง ขออนุญาตค่ะ ท่านผู้ว่าราชการพอนโชอยู่ไหมคะ โคไมายเอ่ยถามเช่นนั้นกับทหารยามที่เฝ้ารักษาความปลอดภัยที่ประตูใหญ่ของคฤหาสน์ผู้ว่าการ ท่านผู้ว่าราชการอยู่ครับ แต่คงต้องใช้เวลาสักพักถึงจะได้พบ ทหารยามที่เฝ้าประตูนั้นยิ้มเจือนๆและพูดอย่างมีความแฝงเป็นนัยยะบางอย่าง ซึ่งโคไมายก็ได้ตอบกลับไปว่า เข้าใจแล้วค่ะ มีเอกสารที่อยากจะส่งให้นะคะ ขอรอได้ไหมคะ เมื่อได้ยินโคไมายเอ่ยมาเช่นนั้น ทหารยามก็ได้ตอบกลับไปว่า ทราบแล้วครับ เชิญเข้าไปรอในห้องก่อนเลยนะครับ และเนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นรู้จักหน้าค่าตากันดีอยู่แล้ว ทหารยามจึงยอมให้โคไมายเข้าไปได้ง่ายๆ และเมื่อโคไมายเดินตามสาวใช้ที่มีหน้าที่นำทางให้กับผู้มาเยือนของคฤหาสน์ไปยังห้องรอในคฤหาสน์ ตัวของเธอก็พบว่าในห้องนั้นมีผู้หญิงรออยู่แล้วถึงสี่คน พวกเธอทั้งสี่คนนั้นจับกลุ่มกันอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องกว้าง และคุยอะไรบางอย่างกันอยู่ ทุกคนนั้นแต่งตัวด้วยเครื่องประดับประดาที่สีสวยสดใส จนคาดเดาได้ว่า แต่ละคนนั้นคงจะเป็นคุณหนูของตระกูลดีๆ และพวกเธอทั้งสี่นั้นได้เหลือบมองโคไมายที่เข้ามาใหม่ แล้วหันหน้าไปพูดคุยกระซุบกระซิบกัน แม้โคไมายที่เห็นสถานการณ์เช่นนั้น จะรู้สึกอึดอัด และนั่งลงในจุดที่ห่างจากพวกเธอ แต่ในตอนนั้นเองก็มีเสียงกระซิบกระซาบบางอย่างขึ้นมาว่า
ชุดนั่นมันอะไรน่ะ แม้จะเด็กแบบนั้นก็เล็งตำแหน่งภรรยาของท่านพรโชด้วยเหรอ ดูเชยจังเลยนะ คิดว่าถ้าเป็นท่านพรโชตัวเองก็จะจัดการได้ตามต้องการหรือเปล่านะ
แน่นอนว่าเสียงกระซิบกระซาบเหล่านั้นดังจนมาถึงหูของโคไมอย่างชัดเจน เนื่องจากเผ่าของโคไมนั้นเป็นเผ่าล่าสัตว์ทางเหนือ เธอจึงไวต่อกลิ่นอายของเหยื่อและเสียงเป็นอย่างดี ถ้าเกิดเป็นเสียงที่เบาในระดับนี้ แม้จะอยู่ห่างกันในระยะประมาณนึง ตัวของโคไมก็ยังได้ยิน และเมื่อได้ยินเสียงคำนินทาถึงตนเช่นนั้น โคไมก็ได้ถอนหายใจออกมา เป็นพวกผู้หญิงที่มาเพื่อขอดูตัวกับท่านพรโชจริงๆสินะเนี่ย ฮ่า เนื่องจากว่ามีการประกาศออกมาแล้วในปลายปีนี้ ว่าจะมีการจัดพิธีสมรสระหว่างราชาโซมะและเจ้าหญิงลีเชีย รวมไปถึงเราว่าที่มเหสีทั้งหลาย ซึ่งดูเหมือนสิ่งนั้นจะทำให้มีการเร่งทาบทามสู่ขอ โดยเล็งไปที่ตำแหน่งมเหสีของโซมะโถมเข้ามาเป็นจำนวนมาก และไม่เพียงเท่านั้น ดูเหมือนว่าเหล่าบรรดาผู้ชายซึ่งเป็นลูกน้องของราชาโซมะที่ยังโสดอยู่ และหลังจากนี้พวกเขาเหล่านั้นก็ดูมีแววที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง ก็จะมีการระดมสู่ขอเข้ามาด้วยเช่นกัน และแม้ว่านายกรัฐมนตรีชุดดำฮาคุยะที่ดูฉลาดหลักแหลมและมีหน้าตาดี รวมถึงหัวหน้ากองอัศวินองครักษ์หนุ่มสุดหล่ออย่างลุดวิกจะเป็นที่นิยม แต่ผู้ที่มีการทาบทามกระหน่ำสู่ขอมาอย่างมากที่สุดนั่นก็คือพอนโชอิชิซึกะพานาคอตต้าคนนี้นี่เอง เนื่องจากว่าตัวของพอนโชนั้นเป็นขุนนางใหม่ มีระดับตระกูลที่ต่ำทำให้ความยากในการทาบทามสู่ขอนั้นไม่สูงมาก แถมยังมีรูปร่างที่เตี้ยป้อมทำให้ถูกคนที่มั่นใจในหน้าตาตนเองคิดว่าจะสามารถควบคุมเขาได้ง่าย นอกจากนี้ตัวของพอนโชนั้นยังเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ถูกรักโดยบริสุทธิ์ เนื่องจากตัวของเขานั้นเป็นผู้ที่มีคุณงามความดีในการแก้ไขปัญหาอาหารขาดแคลนในวิกฤตก่อนหน้านี้ด้วย สรุปก็คือตอนนี้พอนโชนั้นมีทั้งผู้หญิงที่ตระกูลสูงส่ง ตระกูลต่ำต้อย มีความมักใหญ่ใฝ่สูง หรือแม้แต่ใส่ซื่อมากหน้าหลายตาเข้ามาทาบทามสู่ขอ ซึ่งผู้หญิงที่กำลังรวมตัวอยู่ตรงนี้หน้าโคไมนั้นก็คงจะเป็นคนของตระกูลที่มีความมักใหญ่ใฝ่สูงนั่นเอง
คอยดูนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะใช้หน้าสวยๆเนี่ยจัดการเจ้าเตี้ยป้อมคนนั้นให้อยู่หมัดเลย ดูน่าจะใจเสาะด้วยนี่คะ ถ้าเกิดเข้าหาแบบยอมแพ้ก็น่าจะเสร็จแน่ๆแล้วนะ หน้าตาก็เป็นแบบนั้นด้วยนี่นะ ต้องไม่ชินกับผู้หญิงสวยๆแน่ๆละ
พวกผู้หญิงเหล่านั้นต่างพากันพูดคุยซุบซิบกัน ซึ่งโคไมที่ได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจ พลางคิดในใจว่า พูดก็พูดเถอะนะ ถ้าเกิดผู้หญิงพวกนั้นจะว่าเราเน่ะก็ว่าไปเถอะ แต่ถึงขั้นนินทาท่านพรโชที่เป็นผู้แก้ไขปัญหาอาหารขาดแคลนร่วมกับฝ่าบาทโซมะ ในช่วงเวลาที่พวกผู้อพยพอย่างเราใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วนะ เราเองก็อยากให้เขามีความสุข ไม่อยากให้เขาต้องมีภรรยาแปลกๆแบบนั้นเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ตัวของโคไมได้แต่คิดเช่นนั้นในใจ ซึ่งในระหว่างที่โคไมกำลังคิดเช่นนั้น ตัวของเธอก็ตระหนักได้ว่า แต่ก็จริงที่พวกผู้หญิงพวกนั้นพูดแล้วนะ ท่านพรโชน่ะก็ดูจะเป็นผู้ชายที่สามารถควบคุมได้ง่าย ถ้าเกิดถูกพวกเธอลุกเข้าหาอย่างหนัก ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะ แต่ เอ๊ะ งั้นทำไมถึงยังไม่มีคู่หมั้นกันล่ะ หรือว่าท่านพรโชบอกปัดการสู่ขอของผู้หญิงพวกนั้นได้ทุกคนเลยเหรอ ท่านพรโชคนนั้นน่ะนะ ในขณะที่โคไมายกำลังเอียงคอสงสัยนั้น สาวใช้ก็มาเรียกเหล่าผู้หญิงที่มาขอดูตัวกันไปทีละคนทีละคน จนกระทั่งรู้ตัวอีกทีก็เหลือแต่เพียงโคไมายคนเดียว จากนั้น ขออภัยที่ต้องให้รอนะคะ ท่านโคไมายเชิญทางนี้เลยค่ะ สาวใช้ที่มารับก็ได้เอ่ยว่าถึงตาของเธอแล้ว และเมื่อโคไมายเดินตามสาวใช้ไปยังบริเวณทางเดิน เธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องเดียวกันกับเธอเมื่อสักครู่นี้กำลังรีบเดินสับเท้าออกมาจากอีกฟาก ใบหน้าเกรง เธอคนนั้นรีบเร่งเดินออกไปอย่างไม่มีทีท่าว่าจะสนใจโคไมายที่กำลังเดินสวนมาเลย เอ๊ะ อะไรน่ะทำไมทำหน้าตายังกับดูกดดันสุดๆเลยนั่นน่ะ การดูตัวไปได้ไม่ค่อยดีอย่างนั้นเหรอ ในขณะที่กำลังคิดเช่นนั้น ตัวเธอก็มาอยู่หน้าห้องรับแขกแล้ว จากนั้นสาวใช้ก็ทำการเคาะประตูเบาๆ และได้มีเสียงดังออกมาจากอีกฟากว่า เชิญเข้ามาเลยครับ เมื่อได้ยินเสียงนั้นของพรโช โคไมก็เปิดประตูขึ้น พลางพูดออกมาว่า ขออนุญาตนะคะ จากนั้นตัวของเธอก็เข้ามาในห้อง ซึ่งในห้องรับแขกนั้นมีพรโชที่นั่งอยู่บนโซฟาด้วยใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้า กับสาวใช้คนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขา เมื่อเห็นสาวใช้คนนั้น โคไมก็เบิกตากว้างโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าสวยของผู้หญิงคนนั้นที่ดูอายุราวยี่สิบกว่าๆ กับบรรยากาศที่ดูเปลี่ยนไปด้วยความรู้ทำให้ตัวของโคไมลืมตัวไปสักครู่หนึ่ง มีหน้าล่ะ ผู้หญิงคนนั้นถึงได้ทำหน้าตากดดันน่ะ ถ้าเกิดมีคนสวยแบบนี้มายืนอยู่ข้างๆท่านพรโช ความมั่นใจในรูปลักษณ์ตัวเองก็คงถูกบดขยี้เป็นผงแล้วนะ ถ้างั้นเหตุผลที่ว่าถึงแม้จะมีการทาบทามสู่ขอมามากมาย ก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ทำสำเร็จได้ ก็เป็นเพราะเธองั้นสินะ และในตอนที่โคไมกำลังคิดนั่นเอง จริง หืมกำลังถูกจ้องอยู่ โคไมก็รู้สึกตัวได้ว่า สาวใช้ที่ยืนอยู่ด้านหลังของพรโชนั้นกำลังจ้องเขม็งมาที่เธอ แม้ว่าสำหรับโคไมแล้ว การที่ถูกคนสวยมากจ้องนั้น จะเป็นการเพิ่มแรงกดดันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว จนทำให้โคไมแทบจะรู้สึกหนาวสันหลังขึ้นมา แต่ตัวของโคไมนั้นก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ชอบเอาชนะ ซึ่งทุกทีแม้ว่าโคไมจะอยู่ต่อหน้าพวกผู้ชายที่ดูแข็งแรงบึกบึน ตัวของเธอก็จะพูดความเห็นออกมาได้อย่างไม่หวาดหวั่น ซึ่งเธอนั้นก็ไม่คิดว่าจะยอมแพ้การจ้องนี้ และจ้องกลับไป เมื่อถูกโคไมจ้องกลับมา สาวใช้คนนั้นเองก็เพิ่มพลังการข่มขู่ยิ่งขึ้น สายตาของทั้งสองคนปะทะกันจนแทบจะเห็นภาพลวงตาเป็นหมาป่ากับเหยี่ยวอยู่ข้างหลัง ซึ่งบรรยากาศที่ไม่ธรรมดาของทั้งสองคนนั้น ก็ทำให้พรโชถามขึ้นมาอย่างกล้ากลัวว่า เออเออ ทั้งสองคนเป็นอะไรกันเหรอครับ เมื่อถูกทักขึ้นมา โคไมก็กลับมารู้สึกตัวขึ้น ก่อนจะเอ่ยออกมาว่า อะ จริงด้วยค่ะ คุณพรโช เอารายชื่อของผู้อพยพที่มาสมทบเพิ่มเติมมาให้นะคะ เมื่อได้ยินโคไมเอ่ยมาเช่นนั้น พรโชก็รับเอกสารที่โคไมยื่นให้ พลางเอ่ยตอบกลับไปว่า อย่างนี้นี่เอง เหนื่อยแย่เลยนะครับ และไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่แรงข่มขู่ที่ถูกปล่อยออกมาจากสาวใช้ด้านหลังนั้น ก็หายไปโดยไม่รู้ตัว แถมสาวใช้คนนั้นยังก้มหัวให้กับโคไมก่อนจะเอ่ยออกมาว่า จะไปนำชามาให้นะคะ เธอคนนั้นพูดและออกไปจากห้อง ท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันของเมดคนนั้นทำให้โคไมได้แต่มีความสงสัยขึ้นในหัว แต่ถึงกระนั้นตัวของโคไมก็ได้ยินเสียงหนึ่งขึ้นมาก่อนว่า ดูเหมือนจะทำให้ต้องรอสินะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พรโชคที่อ่านเอกสารคร่าวๆแล้วทำการขอโทษกับโคไมนั่นเอง อะไม่หรอกค่ะ คือมีการขอดูตัวเยอะเลยเหรอคะ เมื่อได้ยินโคไมถามไปเช่นนั้น ตัวของพรโชคก็มีสีหน้าลำบากใจ ก่อนจะเอ่ยออกมาว่า ครับ นั่นสินะครับ ดูเหมือนในบรรดาข้ารับใช้ของฝ่าบาทโซมะ จะมีการทาบทามสู่ขอเข้ามาที่ผู้ชายที่ยังโสดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ตัวผมเองก็มีการทาบทามสู่ขอเข้ามาเยอะน่าดูเลย นี่ถ้าเกิดไม่ได้ท่านเซรีน่าที่เป็นหัวหน้าสาวใช้ของวังหลวงมาช่วยจัดการให้แล้วก็ ทางนี้ก็คงจะลำบากไปมากกว่านี้นะครับ เมื่อได้ยินพรโชเอ่ยมาเช่นนั้น ตัวโคไมก็ได้แต่คิดว่า เซรีน่าสาวใช้ที่สวยสุดๆเมื่อกี้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดเป็นหัวหน้าสาวใช้ที่วังหลวง ก็คงจะเป็นคนที่เก่งสุดๆนั่นแหละนะ โคไมกำลังคิดเช่นนั้น ในขณะที่พรโชมีสีหน้าลำบากใจ จากนั้นตัวของพรโชก็ได้เอ่ยขึ้นมาอีกว่า แต่ก็คงเป็นเพราะว่าผมเป็นแบบนี้นะนะ ที่ผ่านมาถึงจะมีการทาบทามสู่ขอเข้ามามากมาย แต่ก็ไม่มีใครที่คุยกันลงตัวเลยสักคนน่ะ พอมาเจอกันแล้วมองหน้าผมก็ถูกบอกว่า เรื่องนี้ถือว่ายกเลิกนะ เสียส่วนใหญ่นะครับ เมื่อได้ยินพรโชพูดออกมาเช่นนั้น โคไมก็ได้แต่คิดว่า เอ๊ะ แบบนั้นมันสิ่งที่โคไมคิดถึงเป็นอันดับแรกก็คือ ภาพตอนที่เธอกำลังก้าวเข้ามาในห้องแห่งนี้ เป็นภาพของพรโชที่ดูน่าจะเป็นคนดี และมีสาวใช้ที่สวยสุดๆ อย่างเซรีน่ายืนอยู่ข้างหลัง อืม แค่นั้นก็เป็นด่านแรกที่ฝ่าได้ยากแล้วล่ะนะ ผู้ดูตัวที่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเองเล็กน้อย และคิดว่าคงจะพอจัดการกับท่านพรโชได้อย่างง่ายๆ พอมาอยู่ต่อหน้าใบหน้าแสนสวยของเซรีน่าแล้ว ก็คงจะต้องเผ่นแนบแหละนะ และต่อให้จะยังยื้อเอาไว้ได้ สิ่งที่รออยู่ถัดไปก็คงจะเป็นการข่มขู่ที่ถูกปล่อยออกมาจากเซรีน่าสินะ ผู้หญิงทั่วไปคงไม่สามารถทนต่อการข่มขู่แบบนั้นได้หรอก เมื่อโคไมนึกถึงสายตานั้นของเซรีน่าก็ขนลุกขึ้น พลางนึกถึงตอนที่ตนเองกำลังเผชิญหน้ากับหมาป่ายักษ์ในธรรมชาติ ท่านเซรีน่าอุตส่าห์จัดการให้แล้วแท้ๆ รู้สึกผิดจริงๆเลยครับ พรโชพูดขึ้นมาอย่างรู้สึกผิดหวัง ที่คุยกันเรื่องทาบทามสู่ขอไม่ลงตัวเนี่ย มันเป็นเพราะท่านเซรีน่ายืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ แม้ว่าโคไมที่ฟังพรโชพูดมาอย่างรู้สึกผิด เกือบจะหลุดปากออกไปเช่นนั้น แต่ตัวเธอก็ยังไม่หลุดปากไป จนกระทั่งมีเสียงเข้ามาอีกว่า ขออนุญาตค่ะ นำชามาแล้วนะคะ เซรีน่านั่นเอง เซรีน่านั้นนำน้ำชาเข้ามาในจังหวะที่เหมือนกับเล็งเอาไว้ทำให้คำพูดของโคไมนั้นได้แต่หยุดอยู่ตรงนั้น และการสนทนาของพอนโชกับโคไมนั้นก็ได้หยุดพักลง เนื่องจากการนำน้ำชาเข้ามาเสิร์ฟของเซรีน่านั่นเอง เอาละครับผมเพื่อนทุกคน ผมก็ต้องขอตัดจบเหตุการณ์วันธรรมดาของโคไมแต่เป็นวันแสนวุ่นวายของนายอิชิซึกะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าโคไมนั้นแม้จะไม่มีจิวโคม่าผู้เป็นพี่ชายคอยดูแลอยู่ ตัวของเธอก็พยายามในการประสานงานกับผู้อพยพเข้ามาใหม่ ในการลงหลักปักฐานในเมืองท่าแห่งใหม่เวเนซิโนวาได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวของโคไมที่เข้ามาคุยกับพอนโชนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป เมดรับใช้แสนสวยอย่างเซรีน่าจะมีบทบาทหรือไม่ ก็ต้องขอให้เพื่อนทุกคนติดตามรับชมรับฟังกันได้ใน อี พี ต่อไปเลยนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก subscribe ที่ยังเป็นกำลังใจกันอยู่ด้วย ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ บ๊ายบาย